สอนศาสตร์ตลอดสัปดาห์นี้เรียนอะไรมาดูกัน วันจันทร์วิชาคณิตศาสตร์มต้น เรื่องทบทวนเนื้อหาเตรียมสอบโอเน็ต โดยพี่ออย วันอังคารวิชาฟิสิกส์มปลาย เรื่องไฟฟ้ากระแสตรงตอนที่สาม โดยพี่ฟาร์ม วันพุธวิชาความถนัดทางวิชาชีพครู เรื่องเคสสามด้านวิชาชีพครูตอนที่หนึ่งโดยพี่ทาย วันพฤหัสบดีวิชาวิทยาศาสตร์มต้น เรื่อง Exam วิชาฟิสิกส์โดยพี่ผิง วันศุกร์วิชาภาษาไทยมต้น เรื่องคำราชาศัพท์ตอนที่สองโดยพี่กอล์ฟวันเสาร์วิชาภาษาอังกฤษมปลาย เรื่องแกะเชื่อมโยง part grammar ตอนที่สองโดยพี่บอส วันอาทิตย์ วิชาสังคมศึกษามปลาย เรื่องอาวุธลับนักภูมิศาสตร์ โดยครูป๊อปมาทบทวนความรู้กันได้ทุกวัน เวลา สิบเก้านาฬิกาทางทรูปลูกปัญญา ทรูวิชั่นส์ หกและตามข่าวสารความเคลื่อนไหวได้ที่แฟนเพจสอนศาสตร์